โอเค เดี๋ยว ปรับกล้องขึ้นก่อน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซอยเข้าที่ทำงานของเรา โอ้โหบรรยากาศแดดหายไปไหนครับเนี่ยเมฆบังหมดเลย เมฆบังแดดหมดเลยครับทุกคนเมฆบังแดดหมดเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับที่ผมตื่นมาแล้วนะทุกคน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อันนี้ก็เป็นเวลาช่วง ประมาณ6 โมงเช้านะครับ คุณดู6 โมงเช้า เนี่ยเป็นวิวตอนเช้าที่ผมเจอทุกวันนะครับ เจอทุกวันเลยเดี๋ยวผมพาดูว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับว่าเป็นไง นี่ตรงนี้ สวนตายายนะครับคือเดินตรงไปเนี่ยก็จะเจอแล้วนะตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอสวนตายายเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราไปคุยกันหน้าบ้านมาเดี๋ยวเรามาคุยกันในบ้านดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแรกๆเลยที่ผมจะลงนะฮะจะลงเกี่ยวกับ Daily Vlog ของผมแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่มีความรู้อะไรมาสอนคุณนะครับแล้วก็ ยังไม่มีเกมที่จะมาแคสเลยนะครับก็เอาเป็นว่าดูคลิปแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกัน คุณเห็นหมาตัวนี้ไหมแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า นี่ตรงนู้น สองตัวนี้ไม่ชอบมานอน เฝ้าหน้าบ้านผมแล้วก็บางทีก็นอนบนโต๊ะนี้นะครับโต๊ะกินข้าวเนี่ยแล้วเมื่อคืนผมจะบอกว่า มันหอนกันแบบหอนกันหนักมากจนผมตื่นจากฝันได้อะเสียงหอนมันเข้าไปในความฝันผมเลยอะ นี่นะฮะบรรยากาศหลังบ้านของเรา ธรรมชาติสุดๆครับถ้าถามว่าผมมาที่นี่แล้วผมนอนไหนผมมานอนนี่แหละครับ ผมเปิดให้ดูเลยผมนอนที่ไหน โน้ตบุ๊กผมก็อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็เป็นของใช้ของผมเองรถผมก็ไปจอดข้างในนะแล้วก็เป็นที่ทำกับข้าวของผมนะครับเป็นชั่วคราวแล้วกัน6 เดือนผมมาอยู่นี่6 เดือนนะครับผม ใช่ผมไม่ได้อยู่นานหรอกทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำอะไรเสร็จแล้วนะครับอาบน้ำเรียบร้อยนี่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นตัวยึดกล้องของผมเองนะครับที่จะเอาไปถ่ายวิวระหว่างไปทำงานนะครับ นี่โอเคเดี๋ยว สายละจะไปเจอกันดีกว่านะครับผมบ๊ายบาย จะติดหรือเปล่านะครับ ลุ้นมากเลยว่ารถตัวเองจะติดไหม เมื่อวานมาถึงปุ๊บแม่งไม่ติด รถแบบไม่รู้ว่ามันน็อกหรือว่ามันแบตเตอรี่หมดนะครับเฮ้ยจะเปิดติดอยู่เว้ย ติดอยู่ติดอยู่ เดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์กันครับผม มีใส่ทุกวันครับใส่ทุกวัน เฮ้ย ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับแล้วก็แบบ เป็นป่วยง่ายด้วยนะครับ <coughs> ผมป่วยง่ายมากเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักทีนะฮะ โอเค พร้อมแล้วไปดีกว่าทุกคน
ตรงนู้นก็จะเป็นแบบเป็นทุ่งนานะทุ่งนาหมดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวปรับกล้องขึ้นก่อน โอ้บรรยากาศแดดหายไปไหนครับเนี่ย เมฆบังหมดเลย เมฆบังแดดหมดเลยครับทุกคนเมฆบังแดดหมดเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสแกนหน้ากันนะครับ เอามาตรงนี้ดีกว่า มาคนแรกหรือเปล่า รู้สึกเหมือน <coughs> จะยังไม่มีคนนะครับ ก็จะมีแค่ พนักงานไลฟ์สดนะครับ ที่เขาจะมาก่อน กะเช้านะฮะ อันนี้ก็สแกนหน้า ผมขอตัวสแกนหน้าแป๊บนึง ผมก็ไปสแกนหน้าเรียบร้อย เช็คเข้างานเรียบร้อยประมาณ 8:07 น.นะครับ งานแรกที่ผมต้องทำนะครับ ก็คือว่าผมต้องเอา นะ ไลฟ์สดพนักงานขึ้นจอตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไป ตรงนี้เพื่อที่จะทำงานของผมต่อก็คือการเพิ่มตะกร้าสินค้าให้กับพนักงานไลฟ์สดของเรานะฮะ ซึ่ง จะบอกว่างานตอนเช้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงเย็นๆมาเนี่ยจะเยอะมาก ผมบอกเลย มันจะเยอะสุดๆ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของเรานะครับผมที่ต้องทำ เดี๋ยวเก็บของกันนะฮะ ใช่ คืองานผมมันก็มีประมาณนี้แหละ เพราะว่าเป็นเด็กฝึกงานไง แต่ก็จะมีแบบอย่างอื่นให้ทำบ้างนะครับ มันก็ วนๆกันไปเรื่อยๆ ไม่จำเจเท่าไหร่ เดี๋ยว กดก่อน ใช่ เดี๋ยวจะต้องถอดอันนี้ออก โอเค เดี๋ยวตัด ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาเอาพนักงานขึ้นจอตรงนี้กันดีกว่า กะเช้า นี่ผมก็จะมาทำครับ ทำเครื่องนี้ จะมีเครื่องนี้ที่ผมต้องทำ แล้วก็เครื่องนี้นิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงนะ ผมก็ได้เอาพนักงานขึ้นจอทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ว้า มันก็ อันนี้มันจะยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมก็ ทำได้โอเค ได้เวลากลับที่ทำงานของเรานะฮะเดี๋ยวออกจากไลน์แป๊บนึงโอเคปะ กลับไปที่ทำงานของเราดีกว่า เพราะว่าผมมีงานเพิ่มตะกร้าอีกนะครับ ต้องเพิ่มตะกร้าให้ถึง1,000ตะกร้านะครับผมประมาณ 3-4 คนนี่แหละเดี๋ยวผม ทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวจะอัดคลิปมาฝากนะครับทุกคน ใกล้พักเที่ยงแล้วนะครับก็ ดูเอาแล้วกันว่าผมดูเลย <laughs> ผมชอบดูเสือร้องไห้นะ ร้านประจำของพี่ดิวนะครับแล้วก็ยังเพิ่มตะกร้าอยู่อันนี้ก็สั่งกับข้าวมานะเป็นข้าวผัดผมสั่ง ก็แทบทุกวันเลย40 บาท 40 บาทผมใช้วันละประมาณ50 บาทประมาณนี้ใช้วันละ50 บาทไม่เกินนี้ครับผมพยายาม ใช้มันน้อยที่สุดนะครับก็กินข้าวเที่ยงแล้ว ก็เย็นบ้าง นิดหน่อย
มันผสมด้วยแหละก็เลยตายกันไป
นะฮะ เดี๋ยว รอให้มันเที่ยงก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวนะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันว่าเป็นยังไงนะบรรยากาศตอนกินข้าวนะฮะ บอกเลยว่า สว่างมากแนะนำ